สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปแรกนะคะในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะคะ 2568 นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นบนนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน 3 สูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะงวดที่แล้วเนี่ย แอดเนี่ยไม่สบายนะคะถือว่าค่อนข้างที่จะหนักนะ ไม่สบายเนี่ยน่าจะแบบ3 อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะที่ไม่สบายนะคะเพราะว่า ภูมิแพ้เนี่ยมาเจอกับฝุ่นนะคะ ทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า เราแพ้นะคะแพ้ตรงฝุ่นตรงนี้ด้วยนะคะก็เลยทำให้นะคะเสมหะเนี่ย แอดไปหาหมอเนาะ หมอเขาบอกว่าเสมหะเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยนะคะคุณหมอก็ให้ยานะคะขับเสมหะมากินนะคะ ก็กินยาหมอจนหมดแล้วนะคะก็ยังไม่หายนะคะก็ต้องไปหาหมออีกนะคะก็ถือว่านะคะ ค่อนข้างที่จะหนักนะคะที่เป็นรอบนี้นะคะ แต่ก็งวดนี้เนี่ยแอดก็อาการนะคะก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะแอดก็เลยนะคะได้มาลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะคลิปแรกนะคะกับเด่นบนนะคะ แบบคู่คี่เทียบชน3สูตรนะคะซึ่งเป็นสูตรเก่านะคะที่เราเคยใช้นะคะก็คือสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยแอดลงตั้งแต่งวดที่ งวดนี้เนาะ843งวดนี้น่าจะออก843นะคะแล้วก็ลงมา ถึงงวดนี้นะ700 700เสร็จแล้วก็จะเป็น377 377อันนี้เนี่ยเข้า2ตัวแบบนี้นะคะสูตรนี้เนี่ยจะมีหลุดอยู่ งวดที่ออก700นี่แอดปรับเป็น4ตัวเนาะตรง4ตัวก็คือ1ตรงนี้นะก็เท่ากับว่าเขากลับมาเดิน3ตัวนะคะ เสร็จแล้วสูตรที่2แอดปิ้นมาใหม่หมดเลยนะคะสูตรที่2ก็จะเป็น สูตรนี้นะคะอันนี้สูตรนี้เนี่ยก็ลงมาให้พร้อมกันนะคะ843สูตรนี้ยังเดิน3ตัวอยู่700แล้วก็มาที่เบิ้ลอีกนะคะ377อันนี้ก็เข้า2ตัวแบบนี้นะคะแล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็สูตรที่3เนี่ย เป็นสูตรที่ ลงให้ใหม่เนาะ713ออกที่377ก็เข้ามา2ตัว ตั้งแต่งวดนี้เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรนะคะก็ยังเดินต่อนะคะ สูตรยังเดินต่ออยู่ ขอดูแป๊บนึงนะ มันเหมือนมีสูตรหลุดเลยนะ หรือว่าแอดกดสลับกัน อ่ะไม่เป็นไรเรามาดูนะคะ จากตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ แอดปริ้นมาใหม่นะคะอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะสูตรที่1ที่เดิน79งวดแล้วก็จะหลุดนะคะงวดที่ออก700นี่นะคะ งวดนี้หลุดนะคะงวดนี้แอดก็ ในเมื่อเขากลับมาเดินนะคะ งวดที่ออก377เนี่ยก็เข้า2ตัวนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมาที่แอดไม่ได้ทำให้เนาะ เด่นที่593ออก894เข้ามาที่9เขากลับมาเดิน3ตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันเลยนะคะสูตรเก่าของเราสูตรที่1สูตรเราจะใช้100บน3ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ4บวก8เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก1นะคะ เท่ากับ4ตัวแรก4นะคะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2เราจะได้นะคะเด่นบนแบบคู่คี่นะคะของเรานะคะสูตรเก่าที่เราใช้เนิ่นนานนะคะในงวดนี้นะคะ482ถ้าตัวที่หลุดนะเราก็จะบวก2ตรงนี้จะเป็น4 6 8 2นะตัวที่หลุดก็คือ เลข6นะคะในงวดนี้นะคะถ้าเพื่อนๆจะกันไว้นะคะก็จะมีนะคะกันที่6ไว้นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูนะสูตรที่2นี่ก็เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าของเรา65งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก417เด่น604ออก417เข้ามาที่4 เสร็จแล้วตอนที่ลงให้ก็จะเป็นงวดนี้เนาะที่ลงให้เนาะ371ออก377มา2ตัว งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ได้ที่826ออก894เข้ามานะคะที่8หลักร้อย สูตรเราจะใช้ ร้อยบน4ครั้งหน่วยบน10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2เราจะได้นะคะ เด่นบนแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่2นะคะ482ได้ตัวเดียวกันนะคะกับสูตรแรกของเราเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะความน่าจะเป็นนะคะก็จะ เด่นนะคะที่482นะคะเพราะว่า เขาชนกันเนาะ482นะคะก็จะเด่นนะคะ เรามาดู สูตรที่3นะ2สูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรที่เรา ใช้มานะ ก่อนสูตรที่3อีกนะสูตรที่3เนี่ยเราเพิ่งใช้นะน่าจะประมาณ3งวดนะแต่ก็ถือว่าเป็นสูตรเก่าอยู่นะฉะนั้น ให้ยึดสูตรที่1กับสูตรที่2ซึ่งในงวดนี้เนี่ย ชนกันนะที่482แบบนี้นะคะ482เรามาดูสูตรที่3นะสูตรที่3สูตรเก่าของเรานะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะ405เด่น602ออก405ก็เข้ามานะที่0เสร็จแล้วนะคะ งวดที่ออก377เนี่ยเด่น713อันนี้ก็เข้ามา2ตัวนะคะออก377งวดที่ผ่านมาเด่น824ออก894ก็เข้ามา2ตัวนะคะ8กับ4เรามาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะสูตรเราจะใช้หลักแสนร้อยบน10ล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 6ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 8บวก8เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก6ฮะเท่ากับ7ฮะ7บวก4เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3เราจะได้นะคะเด่นบนแบบคู่คี่นะคะ ในสูตรที่3นะคะ713นะเสียงก็ค่อนข้างที่จะ ยังไม่ถึงขั้นที่ว่า ปกติ 100% นะคะ เพราะว่ายังมีไออยู่นะคะเสียงก็ยังแห้งอยู่นะคะ713แต่ว่าแอดจะ ทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ สูตรไหนที่สามารถลงให้ก่อนได้นะคะก็จะลงให้ก่อนเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะติดปัญหาตรงที่ส่งสูตร V1 V2 ด้วยนะคะฉะนั้นก็จะ วันแรกๆที่ทำการทำคลิปเนี่ยอาจจะลงคลิปให้ไว้หลายๆสูตรนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ถ้าไม่มีเวลามาดูก็ค่อยทยอยมาดูก็ได้นะคะแต่ว่าแอดจะอัดนะคะอัดคลิปนะคะแล้วก็ลงคลิป ไว้ให้ก่อนค่ะเพราะว่าต้องเผื่อว่าวันไหนเนี่ยที่ไม่ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆแบบนี้นะคะ อันนี้713นะคะสูตรที่3เนี่ยเราได้นะที่เลขคี่นะคะ เท่ากับว่า3สูตรเก่าของเรานะคะเรามาดูนะคะตั้งแต่งวดที่ออก377นะคะที่แอดยกตัวอย่างไกด์ไลน์ให้ดูนะคะ งวดนี้เนี่ยมีแต่เลขคี่นะคะชนกันนะคะ3กับ7นะคะชนกันเราก็จะได้เป็นเลขเด่นนะคะ3กับ7ออก377นะคะก็เข้ามานะคะทั้ง3นะคะแล้วก็7นะคะในงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขคู่ของเรานะคะชนที่82ส่วนเลขคี่นะคะไม่ชนกับเพื่อนนะคะ593นะคะเราก็นำมาจับนะคะเราก็จะเน้นไปที่คู่แบบนี้นะคะส่วนคู่โต๊ดก็จะ85 89 83 25 29 23นะคะออก894นะคะคู่เข้ามานะคะที่8ส่วนเลขคี่เข้ามานะคะที่9คู่ชุดนะคะก็จะเป็นคู่ชุดนะคะ โต๊ด89แบบนี้นะคะเรามาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้เนี่ย เราก็จะยึดที่เลขคู่ไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเลขคู่นะคะมีถึง3ตัวนะคะ ก็ให้ยึดไปนะคะที่4 8นะคะแล้วก็2ไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆเลือกเอานะคะชอบ4ก็เลือก4นะคะชอบ8ก็เลือก8นะคะชอบ2ก็เลือก2นะคะเสร็จแล้วเนี่ย เลขคี่ของเรานะที่ไม่ชนกับเพื่อนนะคะก็คือ713เราก็จะนำนะคะ มาจับเป็นคู่โต๊ดนะคะจะได้ทั้งหมด9คู่ชุดโต๊ดนะคะในงวดนี้นะคะ 47 41 43 87 81 83 27 21 23นะคะทั้งหมด 9 คู่ชุดโต๊ดนะคะหรือว่าเรามองอีกลักษณะหนึ่งนะคะถ้าสูตรของเรานะคะเดินต่อนะคะแปลว่าในงวดนี้เนี่ยเราจะต้องมีนะคะเลขคู่อย่างน้อย1ตัวเลขคี่อย่างน้อย1ตัวนะคะอยู่ใน3ตัวบนนะคะจะไม่มาคู่ทั้งหมดคี่ทั้งหมดลักษณะแบบนี้นะคะถ้าสูตรเราเดินต่อนะคะส่วนตัวนะคะที่เพื่อนๆนะคะให้เอาไปคัดนะคะเป็นตัวเด่นนะคะก็คือ482นะคะเพื่อนๆเลือกมานะคะตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนนะคะในเด่นบนนะคะมาได้ทั้ง110หน่วยนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะส่วน9คู่ชุดโต๊ะ41 4 7 4 3 8 7 8 1 8 3 2 7 2 1 2 3เนี่ย เพื่อนๆนะต้องหานะอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือค่า x อีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆถึงจะได้นะคู่ชุด3คู่ชุดโต๊ดนะคะใน9คู่ชุดนี้นะคะ3ตัวโต๊ดใน9คู่ชุดนี้นะคะก็จะได้นะถ้าหากว่าสูตรเน้นย้ำนะถ้าหากว่าสูตรเดินต่อนะแต่เท่าที่แอดมองนะแอดก็ ยังคิดว่านะสูตรของเรานะ ชุดนี้นะคะน่าจะยังเดินต่ออยู่นะคะในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนะคะ2568นะคะชอบชุดไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ